เติมคำว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า สูงเท่ากัน สูงที่สุด หรือเตี้ยที่สุด มีภาพมาให้นะคะ ถามว่าม้า เป็นยังไงกว่าสิงโตคะ เรามาดูม้า ม้านะคะ แล้วก็สิงโต สิงโต ม้า สูงกว่า หรือเตี้ยกว่า สิงโตคะ จากภาพ ม้า สูงกว่าใช่ไหมคะ เราก็ตอบว่า ม้า สูงกว่า สิงโต